คิดว่าตอบข้อไหนดีคะ
ข้อสี่ครับ
ข้อ C ดอกไม้ปักในแจกันในวันที่เธอไม่เหลือใครดูเหมือนว่าเฟอร์เนี่ยจะฟุ้งซ่านหรือว่าอกหักนะคะ ก็เลยเลือกข้อนี้อ่ะบวกไปเลยหนึ่งคะแนนค่ะโอเค อ่ะทีนี้ เกมของเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีภาพของการฉีดน้ำหอมใช่ไหมคะก็คือเอ้ยเป็นภาพภาพฉีดน้ำหอมภาพที่สองก็คือจะเป็นของการปักดอกไม้ในแจกันนะคะ ก็คือเกมจบแล้วค่ะนักเรียนอ่ะนักเรียนคิดในใจนะคะ บางคนคิดในใจแม่เอ้ยเห็นเขียดเอียดไทยแลนด์ซ่องปากมันอีไปนุกไรอะครูนักเรียนคะเออครูอยากบอกว่าใจเย็นๆก่อนนะคะ นักเรียนครูมีเกมให้เล่นต่อแน่นอนค่ะ แต่ว่าครูจะมาบอกกติกาใหม่ก็คือ เป็นกติกาให้ทายภาพเหมือนเดิม แต่ว่าเออครูเนี่ยจะให้ จับคู่ภาพที่เกี่ยวข้องค่ะ เราไปต่อเกมที่สองกันเลยนะคะ ทายภาพเหมือนเดิมนะคะอันนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น เกมก็คือ หนูเป็นใคร อ่าทีนี้เริ่มเกมเลยค่ะ ใครตอบได้สามารถเปิดตอบได้เลยค่ะ
ฉีดยาพ่นยุง
ดีครับฉีดยาพ่นยุง ดี
ภาพถัดไปค่ะ ภาพอะไรคะ
ใส่ปุ๋ย
ซีครับซี
ใส่ปุ๋ยครับ
อ่าภาพถัดไปเป็นภาพอะไรคะชงกาแฟหรือเปล่าคะ
เอ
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 เอครับอาจารย์
ตึ๊ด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 อ่ะภาพนี้ล่ะคะ
ตู้ควันลอย
ทู บีครับบี
เก่งมากเลยนักเรียนทุกคนได้เต็มทุกคนเลยอะค่ะทำไมห้องนี้ทำไมเก่งจังเลยอ่ะทีนี้นักเรียนเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนเห็นภาพสี่ภาพแล้วเนาะอ่ะตามเดิมที่ครูบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยจับคู่คู่ที่มีภาพที่เกี่ยวข้องกันนะคะก็คือ A B C D อ่ะขอตัวแทนอาสาสมัครมาบอกครูหน่อยว่าภาพไหนที่มีความเกี่ยวข้องกันจับคู่กันได้บ้างคะ
เออ
ครับ
อ่ะใครคะ
A A กับ D ครับแล้วก็ B กับ C
โอเค A กับ D แล้วก็ B กับ
B กับ C
C โอเค
ครับ
อ่ะทีนี้ เรารู้แล้วว่าภาพ A คู่กับภาพ B ภาพ B ภาพภาพ B คู่กับภาพ C ใช่ไหมคะครูขอเหตุผลหน่อยว่าทำไมนักเรียนถึงตอบตอบข้อนี้คะว่ามันมีความสัมพันธ์กัน
เป็นในเรื่องของ diffusion กับ osmosis
อืมเป็นเหตุผลที่ดีนะคะอ่ะคนอื่นล่ะคะมีเหตุผลอะไรอีกบ้างคะ
เหมือนเพื่อนเลยค่ะ การแพร่กับการออสโมซิส
โอเคค่ะก็เพื่อนพูดมาแล้วนะคะว่ามันก็คือเป็นภาพของการแพร่แล้วก็การออสโมซิสค่ะทีนี้นักเรียนก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้ครูสอนเรื่องอะไรอ่ะปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม อ่ะสาเหตุที่อยู่ๆครูบอกว่าให้ปรบมือห้าครั้งเนี่ยเพราะว่าครูสังเกตเห็นหน้าของบางคนนะคะว่าแวกว่าแบบไม่ได้สนใจหน้าครูสักเท่าไหร่นะคะการที่ปรบมือเนี่ยเป็นการที่เงียบให้นักเรียนเงียบแล้วก็หันมาสนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะหรือว่าครูผู้สอนนั่นเองค่ะ